มีคนถามอยู่หลายครั้งเวลาอาจารย์พูดถึงทำให้ต่างประเทศทำให้ต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ อธิบายรายละเอียดให้ผมเข้าใจหรือให้คุณผู้ชมเข้าใจสักนิดหนึ่งยังไงฮะ
คือเหมือนอย่างที่คุณเมย์ไปเนี่ยคุณเมย์ก็จะเห็นว่าอาจารย์มี คนตัวแทนอยู่ทางนู้น
อือฮึ
ฮะซึ่งมาอยู่ด้วยตลอด
เวลาไปต่างประเทศ อือฮึ
จนกระทั่งมืดค่ำ
อือฮึ
นั่นน่ะคือตัวแทนเวลาพอมีงานเนี่ยเขาก็จะ ส่งข่าวมา
งานพี่ว่าคือ
ก็หมายถึงงานทำฮวงจุ้ย
อือฮึ
ครับว่าที่นี่เขาอยากจะให้ทำฮวงจุ้ย
อือฮึ
ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรอาจารย์เขาจะเดินทางไปดู
อือฮึ
ครับ
ครับเมื่อไปถึงปุ๊บดูให้เรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าโอเค ถ้าอาจารย์ อยากทำเรื่องอะไรอยากทำเรื่องเงิน ก็จะให้อาจารย์
ส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหา
อือฮึ
นะฮะหรือว่าเป็นพวกที่คุ้นเคยกัน
อือฮึ
ทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
ให้ทำเพราะว่าทุกปีเนี่ยฮวงจุ้ยมันต้องทำใหม่
อือฮึ ต้องเปลี่ยนใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่มันมีตำแหน่งที่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะอย่างเช่นธนาคาร
ครับ อือฮึ
หลายๆแห่งซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่เงี้ย นะทุกปีเนี่ยเขาก็ถ้าเผื่อเขาเคร่งในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่าปีนี้เนี่ยจะต้องย้ายเคล็ดวัตถุอะไรไปตั้งที่ไหน
อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องของประจำปี
อือฮึ
มันมีทั้งประจำปีประจำยุคประจำบ้าน
อือฮึ
ครับ
ปียุคบ้านแล้วเคล็ดที่ว่านี่ก็ต้องเป็นอาจารย์เป็นคนสรรหาไปถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าจะได้ผ่านพิธีการผ่านกระบวนการของอาจารย์ทำเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับฮะอันนั้นเราถึงมั่นใจได้